สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรียนภาษาจีนกับเราซื้อนะคะ เราซื้อก็จะมาสอนภาษาจีนเด็กๆนะคะ ในหัวข้อเรื่อง จีบวกอินเป็นจิน เธอบวกเอียนเป็นเทียน เธอบวกเอียนเป็นเทียน ชีบวกอีเป็นชีเสียงสี่เป็นชี่ จือบวกเอินเป็นเจิน เสียงสามเป็นเจิน มอบวกเออเป็นเมอ อีบวกอังเป็นยาง เสียงสี่เป็นย่าง อ่ะ เรียนในหัวข้อเรื่องจินเทียนเทียนชี่เจินเหมยย่างนั่นเองค่ะ อ่ะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร เรามาดูคำแปลไปพร้อมกันเลยค่ะ คำว่าจินเทียนนะคะ เด็กๆในภาษาจีนนะคะ แปลว่าวันนี้ค่ะ เทียนชี่ตัวนี้นะคะ แปลว่าอากาศค่ะ ซึ่งคำว่าเทียนนะคะ ลูกในภาษาจีนแปลว่าท้องฟ้านะคะ ชี่แปลว่าอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นเทียนชี่ก็คืออากาศที่อยู่ท้องฟ้าหรืออากาศที่อยู่บนท้องฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนสามคำนี้นะคะ คำว่าเจิ่นเหมย่างนะคะ แปลว่าอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นในบทนี้นะคะ ที่เราจะเรียนเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องวันนี้อากาศที่มันอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ หรือวันนี้อากาศเป็นยังไงนั่นเองค่ะอ่ะ เรามาดูในส่วนแรกนะคะ ที่จะสอนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ ซึ่งคำศัพท์ในบทนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศนะคะ ลูกจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกก็คือคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ และส่วนที่สองก็คือคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนแรกค่ะ คำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ ประกอบไปด้วยคำว่าอะไรบ้าง ดูรูปภาพแรกค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่ามีเด็กผู้ชายนะคะกำลังยืนแบบสดใสเลยนะคะ เราก็จะตีได้ว่าอากาศเนี้ยน่าจะเป็นอากาศที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ หรือท้องฟ้าสดใสนั่นเองนะคะ ในภาษาจีนก็จะอ่านออกเสียงเป็น ชีบวกอิงเป็นชิงเสียงสองเป็นฉิงนะคะ เธอบวกเอียนเป็นเทียนนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าฉิงเทียนนะคะ ลูกแปลว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะอ่ะต่อไปนะคะ รูปที่สองเด็กๆเห็นก้อนเมฆใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นคนรีบวิ่งมาเก็บผ้าถูกไหมคะ เพราะมีลมกระโชกถูกไหมคะ คำนี้ค่ะลูกอ่านออกเสียงว่า อีบวกอินเป็นอินนะคะ เธอบวกเอียนเป็นเทียนนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าอินเทียนนะคะลูก แปลว่าท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นสีอะไรลูก เป็นครึ้มๆถูกไหมคะ ก็จะอ่านเป็นแปลว่าท้องฟ้านะคะ มืดครึ้มนะคะ อ่า ต่อไปนะคะลูก ภาพที่สามนะคะ เป็นภาพของต้นไม้นะคะ ที่ถูกลมพัดนะคะ หรือลมแรงมันพัดทำให้ต้นไม้มันเอนหรือมันไหวนะคะ ภาพนี้ก็จะบอกถึง อากาศที่มีลมนะคะ หรือลมพัดแรงนะคะ ในภาษาจีนก็จะอ่านออกเสียงเป็น เกะบวกอัวเป็นกัวนะคะ ฟอบวกเอิงเป็นเฟิงนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่ากัวเฟิงค่ะลูก แปลว่ามีลมนะคะ มีลมพัดนะคะ หรือว่าลมแรงนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่สี่ค่ะลูก เป็นภาพเด็กผู้หญิงเขากำลังกางร่มนะคะ ท่ามกลางสายฝนนะคะ ภาพนี้เดาง่ายมาก ก็คือภาพของฝนตกนั่นเองนะคะ ในภาษาจีนก็จะอ่านออกเสียงเป็น ชีบวกเอียเป็นเซีย เสียงสี่เป็นเซียนะคะ อีบวกยีเป็นยีนะคะ เสียงสามเป็นหยีนะคะ คำนี้ออกเสียงว่าเซี่ยหยีนะคะ เซี่ยหยีแปลว่าฝนตกนะคะ เพราะว่าคำว่าเซี่ยเนี่ยแปลว่าล่างนะคะลูก หรือแปลว่าตกนะคะ หยีแปลว่า ฝน เพราะฉะนั้นเซี่ยหยีก็เลยแปลว่าฝนตกนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่ห้านะคะ เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะชอบกัน แต่สิ่งนี้นะคะ มันก็จะชอบมานะคะ หลังจากเซี่ยหยีนะคะ ก็คือหลังจากฝนตกนั่นเอง ก็คือ ชื่อบวกไอเป็นชาย เสียงสามเป็นชายนะคะ เฮบวกองเป็นหง เสียงสองเป็นหงนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าฉายหงค่ะลูก ฉายหงก็คือตัวนี้นั่นเอง ก็คือ รุ้งนะคะ หรือรุ้งกินน้ำบ้านเรานั่นเองค่ะ และภาพสุดท้าย ถ้าเด็กๆสังเกตก็จะมีก้อนเมฆเต็มไปหมดเลยนะคะ และท้องฟ้าก็จะเป็นสีครามนะคะ ก้อนเมฆเต็มไปหมดท้องฟ้าเป็นสีครามนะคะ ในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า เตอะบวกโอเป็นตัวนะคะ อีบวกยินเป็นยินนะคะ เสียงสองเป็นหยินนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า โตหยินนะคะ โตหยินก็คือมีเมฆมากหรือเมฆเยอะนั่นเองค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของคำศัพท์นะคะ ที่มีรูปภาพจะมีทั้งหมดหกคำ ได้แก่คำว่า ฉิงเทียนนะคะ ที่แปลว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ อินเทียนนะคะ ที่แปลว่าท้องฟ้ามืดครึ้ม หรือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ กัวเฟิงค่ะ ที่แปลว่ามีลมพัดหรือลมพัดแรงหรือลมแรงนะคะ เซี่ยหยี่นะคะ ที่แปลว่าฝนตกนะคะ ฝนตก ฉ่ายหงนะคะ ที่แปลว่ารุ้งหรือรุ้งกินน้ำนะคะ และสุดท้ายคือคำว่าโตหยินนะคะ ที่แปลว่ามีเมฆมากนะคะ หรือว่าเมฆเยอะนั่นเอง ต่อไปเราไปดูในส่วนที่สองค่ะลูก ในส่วนของคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพค่ะ แต่ว่าในส่วนของคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ ก็จะอิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ จำนวนหกคำด้วยกันนะคะ ได้แก่คำว่า ฉิงเทียนนะคะ อ่า ที่แปลว่า ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็ อินเทียนนะคะ ที่แปลว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แล้วก็คำว่า กัวเฟิงนะคะ ที่แปลว่าลมพัดหรือมีลมพัดนะคะ แล้วก็จะเป็น เซี่ยหยี่นะคะ ที่แปลว่าฝนตกนะคะ แล้วก็มีคำว่าชาย หงนะคะ ที่แปลว่ารุ้ง และก็เป็น โต หยินนะคะ ที่แปลว่ามีเมฆมาก อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราอิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะลูก ส่วนคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ ก็จะมีมาเพิ่มทั้งหมด แปด คำนะคะ ประกอบไปด้วยคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะลูก เธอบวกสระเอียนรวมกันเป็นเทียนนะคะ ชีบวกอีเป็นชีเสียงสี่เป็นชีนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าเทียนชี่นะคะ ลูกแปลว่าอากาศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คำที่สองนะคะ คือคำว่า จื้อบวกเอินเป็นเจิน เสียงสามเป็นเจินนะคะ มอบวกเออเป็นเมอนะคะ อีบวกอางเป็นยาง เสียงสี่เป็นย่างนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าเจินเมอย่างนะคะ แปลว่าอย่างไรนั่นเองนะคะ แปลว่าอย่างไรนะ ต่อไปค่ะลูกคำที่สามนะคะ คือคำว่า ชื่อบวกอาเป็นชานะคะ เธอบวกอานเป็นทานนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าชาทานนะคะ แปลว่าหาดทรายนั่นเองค่ะ แต่ถ้าคำว่าชาคำเดียวนะคะ ชาคำนี้คำเดียวจะแปลว่าทรายนะคะ ต่อไปนะคะ เธอบวกไอเป็นไทยนะคะ เสียงสี่เป็นไทยนะคะ อีบวกอางเป็นยางนะคะ เสียงสองเป็นหยางนะคะ ซื้อบวกอานเป็นซานนะคะ เสียงหนึ่งเป็นสานนะคะ ถ้าหยางสานนะคะ แปลว่าร่มกันแดดนั่นเองนะคะ มาจากคำว่าไท่หยางนะคะ แปลว่าพระอาทิตย์นะคะลูก สานตัวนี้แปลว่าร่มนะคะ ถ้าหยางสานก็เลยแปลว่าร่มกันแดดหรือ
เล่นเล่นเก้าเล่นเก้าเจ็ดเลยใช่ไหม
ร่มพระอาทิตย์นั่นเอง
เล่นเก้าเจ็ดเลยใช่ไหม ออมสินหกเก้าหก
ต่อไปนะคะลูก ตัวแรกนะคะ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ คือตัวเฮบวกเอาเป็น how เสียงสามเป็น how นะคะ ซีบวกเอียงเป็นเซียง เสียงสี่เป็นเสี่ยงนะคะ อ่ะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า ห่าวเสี่ยงนะคะ ห่าวเสี่ยงแปลว่าดูเหมือนว่าหรือคล้ายนะคะ คำว่าห่าวในภาษาจีนนะคะ ลูกแปลว่าดีนะคะ เสี่ยงแปลว่าเหมือนนะ ห่าวเสี่ยงก็คือเหมือนมากนะคะ หรือคล้ายมากๆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะลูก เฮบวกอูเป็นฮู รือบวกอานเป็นรานนะคะ เสียงสองเป็นหรานนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าฮูหรานนะคะ แปลว่าทันใดนั้นหรือฉับพลันนั่นเองนะคะ ตัวต่อไป อ่านออกเสียงว่ามอบวกอูเป็นมูนะคะ ลูกเสียงสี่เป็นมู่นะคะ อูบวกอูเป็นอู คำนี้อ่านออกเสียงว่ามู่อูค่ะ ลูกแปลว่าเรือนไม้หรือบ้านไม้นั่นเอง และคำสุดท้ายค่ะ อ่านออกเสียงเธอบวกอิงเป็นทิงนะคะ ลูกเสียงสองเป็นถิงนะคะ ถิงในที่นี้แปลว่าหยุดหรือแปลว่าพักนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์อีกรอบหนึ่งนะคะ รู้ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อ่ะ คำแรกนะคะ คือคำว่าฉิงเทียนค่ะ แปลว่าท้องฟ้าปลอดโปร่ง คำที่สองคือคำว่าอินเทียนค่ะ ลูกแปลว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ คำที่สามคำว่ากัวเฟิงค่ะ แปลว่าลมพัดหรือมีลมพัดนะคะ คำที่สี่คือคำว่าเซี่ยหยี่ค่ะ แปลว่าฝนตกนั่นเอง คำที่ห้าคือคำว่าฉ่ายหงค่ะลูก แปลว่ารุ้ง คำที่หกคือคำว่าโต้หยินนะคะ แปลว่ามีเมฆมากหรือเมฆเยอะนั่นเอง คำที่เจ็ดนะคะ ลูกคือคำว่าเทียนชี่ค่ะ แปลว่าอากาศ อ่ะ คำที่แปดคือคำว่าเจิ่มเมย่างค่ะลูก แปลว่าอย่างไร คำที่เก้าคือคำว่าชาทานนะคะ แปลว่าหาดทรายนะคะ คำที่สิบนะคะ ลูกคือคำว่าท่าหยางสานนะคะ คือร่มกันแดดนั่นเองค่ะ คำที่สิบเอ็ดคือคำว่าห่าวเชี่ยง ที่แปลว่าดูเหมือนว่าหรือคล้าย อ่ะ คำที่สิบสองนะคะ คือคำว่าฮูหรานค่ะลูก แปลว่าทันใดนั้น หรือว่าฉับพลันนั่นเองนะคะ คำที่สิบสามคือคำว่ามูอูค่ะลูก แปลว่าเรือนไม้หรือบ้านไม้นะคะ และคำที่สิบสี่คำสุดท้ายคือคำว่าถิงนั่นเองค่ะ ที่แปลว่าหยุดหรือแปลว่าพักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีใครสงสัยอะไรหรือเปล่า อ่ะ ถ้าเด็กๆสงสัยนะคะ เด็กๆสามารถสอบถามเราซื้อได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเรียนเสร็จนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะลูก ซึ่งแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เลือกอักษรจีนค่ะ มาเติมให้ตรงกับตัวพินอินที่เราซื้อกำหนดให้นะคะ ซึ่งตัวอักษรจีนเนี่ยก็จะมีทั้งหมดแปดตัว พินอินก็จะมีทั้งหมดแปดตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราซื้อให้มันเป็น A B C D E F G แล้วก็ H ส่วนข้างล่างเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะคะ สมมุติเราซื้อยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อดูข้อ A นะคะ แล้วเราซื้อรู้สึกว่า เอ้ย ข้อ A เนี่ยมันอ่านออกเสียงว่าอะไรนะ อ่านไม่ได้ ก็เลยเปิดไปดูนะคะ ในคำศัพท์หน้าที่สิบนะคะ แล้วก็หาเจอ รู้แล้วว่า อ๋อ ตัวอักษรจีนตัวนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่าฉิงนะคะ ซึ่งคล้ายกันกับหมายเลขห้านะคะ ในของพินอินนะคะ เราซื้อก็เอาคำว่าฉิงที่ได้นะคะ มาเติมลงไปนั่นเองนะคะ ส่วนตัวที่สองอ่านออกเสียงว่าอะไร หนูก็ไปดูในส่วนของคำศัพท์ และเอามาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง อันนี้ก็คือในส่วนของงานที่หนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของงานที่สองก็คือโยงเส้นนะคะ จับคู่แล้วก็เติมคำตอบลงในวงเล็บนะคะ พร้อมด้วยเขียนพินอินนะคะ ซึ่งในวงเล็บนะคะ ก็จะให้เขียนเป็นตัวจีนนะคะลูก และที่ไม่ใช่วงเล็บก็ให้เขียนเป็นพินอินนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ข้อ และเขาก็ทำการโยงไปให้แล้วข้อหนึ่ง เด็กๆจะสามารถโยงคำศัพท์ได้จากอะไร เดี๋ยวเราซื้อจะช่วยเขียนให้นะคะ อ่ะ มีคำว่ามู่นะคะ มีคำว่ากลัว มีคำว่าตัว มีคำว่าฉิง มีคำว่าฉาย มีคำว่าหยิน มีคำว่าอู มีคำว่าหงนะคะ มีคำว่าเฟิง แล้วก็มีคำว่าเทียนนะคะลูก อ่ะ หน้าที่ของหนูก็คือไปจับคำสองตัวนี้ แล้วก็โยงให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราซื้อโยงไปแบบนี้นะ เดี๋ยวเราซื้อขอเขียน เขียน เขียนช้อยให้เขาก่อน เดี๋ยวเด็กๆจะงงนะคะ อ่า แบบนี้นะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะ ศูนย์โยงมา B นะคะ อ่านออกเสียงว่า มู่อูนะคะ มู่แปลว่าต้นไม้ อูแปลว่าบ้าน มู่อูก็คือบ้านไม้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่สองนะคะ เราซื้อโยงจากสามนะคะ ไปหา E นะคะ รวมกันเป็น ฉิงเทียนนะคะ ที่แปลว่าอากาศดีหรือท้องฟ้าแจ่มใสนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกัวโตช่าย อ่ะ กัวโตฉายนะคะ หยินหงเฟิง หนูก็ไปโยงให้ถูกต้อง แล้วก็เติมให้ถูกต้องตามแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบ้านนะคะ ซึ่งคำศัพท์ก็เอามาจากที่เราเรียนไปเมื่อข้างต้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการเรียนวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆสงสัยในส่วนของคำถาม คำศัพท์ แบบฝึกหัด หรือวิธีการอ่านนะคะ เด็กๆสามารถสอบถามเราซื้อได้โดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือทางไลน์ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะยุติการสอนเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้า ในส่วนของไวยากรณ์และก็ บทสนทนาในหัวข้อ今天天气怎么样นะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ